ไปดูความไหวของทีมการท่าเรือกันหน่อยนะครับที่ต้องบอกว่าแฟนบอลหลายๆคนก็เป็นห่วงว่าการเซ็นสัญญา
ครับผม
เอ็ม โอ ยู ระหว่างการท่าเรือกับมาดามแป้งนวลคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
อืม
กำลังจะสิ้นสุดลงภายในฤดูกาลนี้
ครับผม
นะที่เซ็นกันมาทั้งหมดห้าปีในการทำทีมนะฮะเพราะว่าการท่าเรือให้สิทธิ์มาดามแป้งทำทีมแบบเต็มตัว
อืม ใช่ครับผม อืม
และล่าสุดมีข่าวดีเมื่อเช้านะครับ
ใช่ครับ มีการแถลงข่าวการลงนามทำสัญญากัน หรือที่เราเข้าใจว่า เอ็ม โอ ยู
ครับ
ระหว่างการท่าเรือนะครับ กับทางด้านมาดามแป้ง
อืม
คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ โดยมีทางร้อยตำรวจตรีมนตรีเลิกจำเนียรนะครับเป็นผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังและรักษาการแทนผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับผม
ครับ อืม อืม
แล้วก็ผู้อำนวยการการท่าเรือกรุงเทพรวมทั้งมาดามแป้งนะครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
ครับ
เอฟ ซี ร่วมกันลงนามในครั้งนี้ครับ
อืมก็ต้องบอกว่า คุณมามาดามแป้งเองเนี่ยเข้ามาทำการท่าเรือแล้วทำได้ดีนะต้องยอมรับเรื่องนี้เพราะว่ารวมถึงเม็ดเงิน
อืม ใช่
แล้วก็ทีมจากต้องบอกว่าเอ่ออาจจะกระท่อนกระแท่นแล้วก็ตกชั้นไปก่อน
ครับ
แต่ปีที่ผ่านมานะฮะฤดูกาลที่ผ่านมาสามารถทำประวัติศาสตร์
อืม
จบในระดับไทยลีกได้ดีที่สุดอะนะฮะตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเลย
ครับ อืม ครับ มา มาดามแป้งนะครับ ก็ได้กล่าวว่าการได้มีส่วนร่วมภารกิจนะครับ
อืม
ของการสืบสานต่อจากการทำทีมตำนานทีมของสโมสรไทยอีกทีมหนึ่ง
อืม ครับ
ก็บอกว่าในฐานะคนทำฟุตบอลนะครับ มีใจที่รักกีฬาอย่างแท้จริงทำมากว่า สี่ ปีละผูกพันกับสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมาก
อืม
แล้วก็
อืม
จะต้องเป็นร่วมสร้างความสำเร็จมาสู่สโมสรยิ่งใหญ่แห่งนี้ให้ได้ครับ
อืมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมระดับตำนานของไทยลีกนะ
อืม
แล้วแล้วมาณวันนี้นะครับการท่าเรือนี่ยกระดับจากทีมที่บอกว่าแบบกลางๆถึงวันนี้
ครับ
ตัวผู้เล่นเม็ดเงินเองด้วยเนี่ยต้องบอกว่ามีลุ้นแชมป์อ่ะ
ใช่ครับ
นะ
หลายตำแหน่งนี้น่ากลัวมาก ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ ว่าเปิดฤดูกาลของการท่าเรือ
ครับ
เอฟ ซี เนี่ย
อืม
จะมีผลงานอย่างไร
ใช่เพราะว่าได้ข่าวดีกับการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู ไปแล้วหลังจากนี้เดินหน้าเต็มตัวแล้ว
ครับ